เพิ่มโอเค
ครับ
ได้ค่ะประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ได้ครับ
ยอกยอก
5 4 3 2
ค่ะปี2568
ครับปี 2568 นี้นะครับจากดวง เขาเรียกว่าดวงดีประจำครึ่งปีหลังนะครึ่งปีหลังนี่ก็ตั้งแต่ เดือน 6 นะครับมิถุนาเป็นต้นไปหรือบางคนเนี่ยก็จะบอกว่ากลับจากสงกรานต์แล้วมีเฮ อะไรประมาณนี้ได้พักผ่อนซัมเมอร์กันนะครับสำหรับราศีนะครับที่ดวงดี ประจำครึ่งปีหลังปี 2568 นี้นะครับได้แก่ราศีกุมครับนะฮะราศีกุมนี้การงานจะโดดเด่น นะครับโดดเด่นอย่างมากนะครับผมในเรื่องของมีผู้ใหญ่ให้งานมีลูกค้าเข้านะถ้าเป็นแม่ค้าแม่ขายหรือเป็นเซลล์นี่ขายกันแทบไม่ทันนะครับนะต่อมาครับดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแต่ต้องรีบหน่อยนะครับนั่นก็คือราศีตุลครับผมนะถ้าไม่ได้แต่งปีนี้นะครับถ้าไม่ได้แต่งปีนี้ผมบอกเลยว่าระวังเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายนะครับยาวไปอีกนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีนี้ต้องรีบเอาไว้นะครับสำหรับคนไม่มีคู่นะ ตั้งหลักปักฐานเอาไว้เนี่ยจับจองกันเอาไว้เนี่ยความรักเบิกบานนะครับปีนี้เป็นปีของคุณนะครับราศีตุลนะครับอย่าให้พลาดนะครับอีกประการหนึ่งนั่นก็คือลาภลอยนะครับชาวราศีธนูนะครับลาภลอยนะครับลาภลอยก็คือได้โชคได้ลาภอย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรืออยู่ดีๆมีคนมาบอกกล่าวในเรื่องของ โชคลาภโชคลาภนี่ไม่ได้รวมแค่ โชคลาภทางอันนั้นอันนี้อย่างเดียวนะแต่เป็นโชคลาภของทางการงานด้วยนะอยู่ดีๆคนเอางานมาให้อยู่ดีๆคนเสนออะไรมาให้ต่างๆนั่นก็คือดวงดีนะครับสำหรับ ราศีนะครับทั้ง3ราศี นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับและอีกประการหนึ่งนะครับนั่นก็คือราศีพฤษภนะครับต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับในเรื่องของนะจะเรียกกันว่าทุกขลาภก็ไม่ใช่นะได้เงินมาก่อนแล้วค่อยเสียทรัพย์ทีหลังเนี่ยก็จะต้องระวังราศีพฤษภนิดนึงนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับในการ เสริมนะครับเสริมเขาเรียกว่าเสริมดวงชะตานะครับเสริมจากไหนเสริมจากบุญบารมีเรานั่นแหละที่เราสร้างสมมานะครับปีนี้นะครับบ้านใดมีพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระลักษมีเทพเจ้าแห่งโชคลาภสองภาษานี้โคจรมารวมกันนั่นคืออภิมหาเฮง เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสองอย่างนี้บังเกิดขึ้นเลยนะครับผมวัดใดเทวาลัยใดนะครับที่ใกล้บ้านสามารถไปบูชากันได้เลยแต่ นะครับที่ผมนะส่วนตัวผมอาจารย์โอเล่นะครับอยากจะให้ทุกท่านมีติดเอาไว้ติดตัวเอาไว้ไปกับพระองค์ท่านทั้งสองได้ทุกที่นั่นก็คือ wallpaper นะครับซึ่งเป็นทังก้าหรือพระบทของทางความเชื่อพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับหรือวัชรยานนะครับหรือฮินดูนะครับที่มีการวาดภาพขององค์พระพิฆเนศเอาไว้สำหรับปีนี้นะครับ มหาเศรษฐีดักดูเซฟ แห่งเมืองปูเน่ประเทศอินเดียนะครับผมอาจารย์โอเล่ได้อัญเชิญท่านมาสู่กรอบหน้าจอวอลเปเปอร์ของท่านแล้วท่านไม่ต้องไปถึงอินเดียนะเชิญมาที่นี่เลยนะครับและท่านไม่ได้นั่งด้วยท่านลุกขึ้นลุกขึ้นไม่พอเยื้องเท้าซ้ายก้าวไปพร้อมพระลักษมีเดินไปหาท่านด้วยและ เทวาองค์นี้ทั้งสององค์นี้จะไปกับท่านทุกที่ครับยังไม่พอส่วนตัวของอาจารย์โอเล่แล้วไม่ได้รับรวมดูดวงชะตาให้ใครนะครับแต่มีปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่จะส่องดวงชะตาของแต่ละคนแต่ทุกคนไม่ต้องถามนะครับว่าดวงปีนี้หนูจะร้ายหนูจะดีอย่างไรเดี๋ยวผมจัดให้ โดยเลขมงคลบางคน7หลักเอาไว้ที่วอลเปเปอร์เลยเป็นเลขประจำตัวเคส by เคสช่องทางเดียวเท่านั้นครับที่จะสามารถตรวจดวงชะตาเสริมดวงชะตาด้วยตัวเลขศาสตร์ นะครับก็ถ้าสนใจยังไงวอลเปเปอร์พระพิฆเนศลักษมีศรีมันดารายันพระพิฆเนศลักษมีศรีมันดารายันนะครับก็ติดตามที่เพจอาจารย์โอเล่ได้โดยตรงได้เลยนะครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์พูดถึงหลายๆคนแบบว่าอาจจะเจออุปสรรคหรือว่าใครที่อยากเสริมดวงเรามีทริคอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเรื่องบทสวดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเสริมดวงไหมคะอาจารย์
โอเค ครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นปีขององค์พระศรีคเนศและองค์พระลักษมีนะครับเทวะทั้งสองพระองค์ นี้เป็นพระธรรมบาลโดยเฉพาะพระธรรมบาลคุ้มครองศาสนาท่านชอบอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือการสวดมนต์ไหว้พระแต่โดยความส่วนตัวที่อาจารย์โอเล่ชอบนะครับ ส่วนตัวที่ผมชอบมีคาถาบทหนึ่งนั่นก็คือคาถาเงินล้านนะครับของวัดท่าสูง นะฮะนาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติเปิดได้ทุกครั้งเปิดได้ทุกที่สวดบทนี้มีสติมีสมาธิสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งนะครับสวดมนต์ก็ได้ภาวนาก็ได้นะครับทำสิ่งใดให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวนี่คือพลังแห่งสมาธิและสำหรับปีนี้นะครับนอกจากสวดคาถาเงินล้านอีกแล้วนะครับวัดใดนะครับวัดใดที่มีพระนะครับที่มีพระปฏิมาที่เป็นหินหยกหินขาวหรือพระปูนปั้นก็แล้วแต่นะครับวัดนั้นอยู่บนที่สูงหรือริมน้ำก็ดีปีนี้แสวงหาความเยือกเย็นครับนะเพราะปีนี้ตามความเชื่อบอกว่า ปีมะเสงงูไฟงูพ่นพิษนะร้อนตั้งแต่ต้นปีไฟไหม้อะไรกันนักหนานะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับปีนี้นะครับอยู่รอดปลอดภัยขอพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีและอำนาจบุญกุศลตามคำอธิษฐานของเราในอดีตชาตินำมาปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยนะครับอันนี้สำหรับพระพุทธแต่สำหรับเทวดานั่นก็คือ2พระธรรมบาลพระพิฆเนศและพระลักษมีนั่นเองครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
ขอภาพนิ่งอาจารย์โอเล่หนึ่งภาพนะคะ กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
โอเคกล้องสีแดงนะคะ 1 2 3
เจนี้โดนหวย อะไร
โอเคค่ะ
พอร์ต
เรียบร้อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ